เรื่องพระเจ้าพิมพิสารนี่ชาวพุทธเรารู้จักกันดี ในฐานะปฐมกษัตริย์ผู้มีส่วนสำคัญมากอีกพระองค์หนึ่งที่ช่วยให้พระศาสดาสามารถประดิษฐานพระศาสนาให้มั่นคงแข็งแรงขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เราก็จะยังอยู่กับเรื่องราวของท่าน ต่อจากคลิปที่แล้วที่ผมได้เล่าเรื่องเปรตที่เป็นญาติของท่าน แล้วก็ความเป็นมาอดีตชาติของท่านด้วย ถ้าใครยังไม่ได้ฟังก็สามารถย้อนกลับไปฟังได้ หรือไม่ก็คลิกดูตรงลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านก็เป็นกษัตริย์ปกครองแคว้นมคธในช่วงระยะเวลาเดียวกับที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศพระศาสนา ในชมพูทวีปในครั้งนั้นน่ะมีแคว้นใหญ่ๆ16 แคว้น แคว้นมคธนับเป็นแคว้นมหาอำนาจใหญ่แคว้นหนึ่ง ตั้งอยู่ท่ามกลาง มีภูเขา5ลูกล้อมรอบ คือภูเขาปันทวะ คิจกูฏ เวภาระ อิสิคิลิ เวปุละ เป็นแหล่งรวมคณาจารย์เจ้าลัทธิที่มีชื่อเสียงใหญ่ๆหลายลัทธิ มีพระเจ้าพิมพิสารเป็นกษัตริย์ปกครอง ต่อจากพระเจ้าภัททิยะผู้เป็นพระราชบิดา ครองราชย์ตั้งแต่พระชนมายุได้15 ปี ด้วยความที่เป็นแคว้นใหญ่ และก็มีชื่อเสียงล่ำลือว่าเป็นแหล่งรวมของเหล่าบรรดาคณาจารย์นักปราชญ์มากมาย ใครต้องการศึกษาสรรพวิชาแสวงหาความรู้ใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมาที่นี่ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าของเราก็เหมือนกันนะครับ ในสมัยออกบวชใหม่ๆ ยังไม่ได้ตรัสรู้ ก็มีความหวังว่าจะมาหาครูหาอาจารย์ที่นี่เหมือนกัน เมื่อปลงผมที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา จากนั้นเดินทางใช้เวลา 7 วันถึงแคว้นมคธ ระยะทางประมาณ 480 กิโลเมตร พอมาถึงแล้วเนี่ยก็เที่ยวจาริกเดินบิณฑบาตไปตามตรอกซอกซอยในหมู่บ้าน ซึ่งตอนนี้แหละครับเป็นการพบกันครั้งแรกระหว่างพระเจ้าพิมพิสารกับพระพุทธเจ้า พระเจ้าพิมพิสารตอนนั้นอยู่บนระเบียงปราสาท มองลงมาก็เห็นนักบวชรูปหนึ่งท่าทางชอบกล ดูๆแล้วไม่ใช่คนธรรมดาเป็นแน่ ดูอากับกิริยาการเดินการก้าวเท้ามองดูสวยงาม ก็ประทับใจ อย่าลืมนะครับว่าในขณะนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านยังไม่ได้ตรัสรู้ แต่ด้วยความที่เป็นชาติกษัตริย์ มีรูปร่างผิวพรรณงาม ลักษณะท่าทางเป็นสุขุมลชาติ เวลาเดินไปปะปนกับคนทั่วๆไปอย่างนั้นเนี่ยก็โดดเด่นขึ้นมา พระราชาก็รับสั่งให้พวกอมาตย์ราชบุรุษไปสืบมา ว่านักบวชที่เดินผ่านหน้าพระราชวังเมื่อกี้น่ะท่านจะไปพักที่ไหน พวกราชบุรุษก็ติดตามไป รู้ว่านักบวชคนนั้นพักอยู่ที่เงื้อมเขาปันทวะ ก็กลับมาบอก พระเจ้าพิมพิสารจึงพาบริวารอำมาตย์เสด็จไป พอไปถึงก็ไปไต่ถามสารทุกข์สุขดิบกันพอประมาณ ยิ่งนั่งอยู่ใกล้ๆ ดูอากับกิริยาการพูดการสนทนาแล้วก็ประทับใจ บอกว่าท่านนะยังเป็นหนุ่มแน่น เป็นผู้สุขุมลชาติ สมเป็นกษัตริย์ เอาอย่างนี้ เราจะแบ่งราชสมบัติให้ท่านครอบครอง ท่านจะเอาไหม พระโพธิสัตว์จึงบอกไปว่า มหาบพิตร อาตมาออกบวชแต่ศากยราช อาทิตยโคตรเป็นโอรสของพระเจ้าสุโธทนะแห่งกบิลพัสนคร ที่นั้นสมบูรณ์พร้อมซึ่งสิริราชสมบัติทุกอย่างไม่บกพร่องเลย แต่ทว่าอาตมาเห็นความไม่เที่ยงเห็นโทษของกามทั้งหลายจึงสละสมบัติเหล่านั้นออกบรรพชามาบำเพ็ญเพียรเพื่อแสวงหาทางพ้นทุกข์ ตอนนี้ไม่ต้องการสิ่งอื่นปรารถนาจะกระทำความเพียรเพื่อความสิ้นไปแห่งทุกข์เท่านั้น พอพระเจ้าพิมพิสารได้ฟังก็อ๋อทันทีเลยนะครับที่แท้เนี่ยท่านก็คือโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ หม่อมฉันได้ยินเขาเล่าลือกันมาก่อนแล้วว่า สิทธัตถะราชกุมารโอรสของพระเจ้าสุโธทนะ ถ้าทรงเห็นบุรพนิมิตสี่ประการ ออกบวชก็จะได้เป็นพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระคุณเจ้า หม่อมฉันเห็นอัธยาศัยของพระองค์แล้วก็เลื่อมใส เชื่อมั่นว่าพระองค์จักบรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าได้แน่นอน หากพระองค์บรรลุความเป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอเชิญเสด็จมาเยี่ยมแคว้นของหม่อมฉันก่อนเถิด ซึ่งคำอาราธนานี้นะครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้พระพุทธเจ้าหลังตรัสรู้ได้เสด็จมาแคว้นมคธเป็นแคว้นแรก หลังจากพบกันในครั้งนั้นครับพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลายก็ได้มุ่งหน้าแสวงหาทางพ้นทุกข์ ออกบำเพ็ญเพียรเป็นเวลานานถึง6ปีจึงได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากตรัสรู้แล้วก็เสด็จไปป่าอิสิปตนมฤคทายวันโปรดปัจจวัคคีย์แล้วก็เสด็จกลับมายังแคว้นมคธตามคำสัญญา แรกที่เสด็จมานั้นก็ไปยังตำบลคยาศรีสะก่อนยังไม่ได้ไปพบพระเจ้าพิมพิสารแต่ทว่าท่านเลือกที่จะไปพบชฎิลสามพี่น้องก่อนครับ เพราะว่าชฎิลสามพี่น้องนี่นะเป็นคณาจารย์ใหญ่เป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในแคว้นมคธมากถึงขนาดว่ายกให้เป็นพระอรหันต์กันเลยทีเดียว พระพุทธเจ้าท่านก็ไปสยบจนชฎิลทั้งสามเนี่ยถึงขั้นเลิกบูชาไฟทิ้งลัทธิเก่าของตนกันเลยมาบวชจนสุดท้ายก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ รวมๆกับบริวารชฎิลทั้งหมดก็ประมาณ 1,000 รูปครับ เห็นไหมครับจากที่เสด็จมาเพียงพระองค์เดียวทีนี้พรึบเดียวมีพระสงฆ์แวดล้อมตั้ง 1,000 รูปเลย แล้วเป็นใครไม่เป็นครับเป็นเหล่าชฎิลที่ผู้คนนับหน้าถือตาอีกเอาล่ะทีนี้ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยก็ได้เสด็จนำเหล่าภิกษุทั้ง 1,000 รูปมายังนครราชคฤห์ครับ พอมาถึงก็มาประทับอยู่ใต้ต้นไทรชื่อสุประดิษฐ์เจดีย์ในสวนตาลหนุ่ม ข่าวการมาของพระพุทธเจ้านี่เร็วมากครับประชาชนก็ต่างล่ำลือกันไปจนถึงในพระราชวังพอพวกอำมาตย์ราชบุรุษรู้แล้วเนี่ยก็รีบไปแจ้งข่าวแก่พระเจ้าพิมพิสาร ว่าตอนนี้เนี่ยได้มีพระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ ออกบวชแต่ศากยราชเสด็จมาประทับที่สวนตาลหนุ่มพระเจ้าค่ะ พระเจ้าพิมพิสารได้ฟังก็แน่ใจนะครับว่าต้องเป็นเจ้าชายสิทธัตถะที่เคยได้พบกันเมื่อ6ปีก่อนแน่ บัดนี้พระองค์ทรงตรัสรู้และได้เสด็จมาตามคำปฏิญญาแล้ว จึงได้เสด็จไปเฝ้าพร้อมด้วยบรรดาอำมาตย์ราชบริพารประชาชนชาวมคธทั้งหมดเนี่ย ราวๆ 120,000 คนไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ทีนี้แหละครับก็เกิดปัญหาขึ้น คือชาวมคธรวมถึงบรรดามหาอำมาตย์ต่างๆนั้นเนี่ยบางคนพอไปแล้วก็ไปเห็นว่า บรรดาสมณะที่นั่งอยู่นั้นน่ะล้วนแต่เป็นเหล่าชฎิลที่ตนเองนับถือทั้งนั้น ท่านอุรุเวลกัสสปะคณาจารย์ใหญ่เนี่ยก็นั่งอยู่ก็สงสัยว่า ท่านมหาสมณะองค์นี้นะเป็นลูกศิษย์ท่านอุรุเวลกัสสปะ หรือท่านอุรุเวลกัสสปะเป็นลูกศิษย์ท่านมหาสมณะองค์นี้นะ และสรุปใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์กันสับสนไปหมด เพื่อนๆคิดว่าพระพุทธเจ้าท่านจะทำยังไงครับ ถ้าขืนแสดงธรรมตอนนี้คนไม่เป็นอันฟังล่ะก็จะมัวสงสัยอยู่อย่างนี้หลักการของพระพุทธเจ้านะครับถ้าคนนั้นไม่พร้อมพระองค์ก็จะไม่แสดงธรรมต้องยังใจของเขาให้เลื่อมใสก่อน จึงได้ตรัสถามท่านอุรุเวลกัสสปะท่ามกลางผู้คนนับแสนที่ประชุมรวมกันอยู่ในที่นั้นให้ได้ยินทั่วกันว่า ดูก่อนท่านผู้อยู่ในอุรุเวลามานาน เคยเป็นอาจารย์สั่งสอนหมู่ชฎิลผู้ผอมเพราะกำลังพจน์ ท่านเห็นเหตุอะไร จึงยอมละการบูชาไฟเสียเล่า ดูก่อนกัสสปะ เราถามเนื้อความนี้กับท่าน ท่านละเพลิงที่บูชาเสียทำไมเล่า ท่านอุรุเวลกัสสปะก็ทูลตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็การบูชานั้นเป็นไปเพื่อความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะ รสอร่อยหรือผู้หญิงงาม บัดนี้ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นมลทินเป็นของที่ทำให้ใจติดอยู่ในความยึดมั่น เพราะอย่างนั้นข้าพเจ้าจึงไม่รู้สึกยินดีในพิธีบูชาหรือการเซ่นสรวงเหล่านั้นเลย ดูก่อนกัสสปะ เมื่อใจของท่านไม่ยินดีในสิ่งที่เป็นรูปเสียงหรือรสเหล่านั้นแล้ว งั้นใจของท่านยินดีในสิ่งใดเล่า เป็นเพราะอยากได้สุขในเทวโลก หรือในมนุษยโลกอย่างนั้นหรือ บอกเรามาสิกัสสปะ ว่าใจของท่านยินดีในสิ่งใด ท่านอุรุเวลกัสสปะก็กราบทูลตอบไปว่า ข้าพระพุทธเจ้าได้เห็นหนทางที่สงบแล้วเป็นทางที่พ้นจากเครื่องยึดมั่นทั้งปวง ไม่มีความกังวล ไม่ติดอยู่ในกามคุณหรือภพทั้งหลาย ไม่ใช่สิ่งที่ใครจะมาชี้สอนให้รู้ได้แต่เป็นสิ่งที่รู้ได้ด้วยตนเอง เพราะอย่างนั้น ข้าพระพุทธเจ้าจึงไม่ยินดีในการเซ่นสรวงหรือการบูชาใดๆอีกต่อไป จากนั้นท่านก็ลุกขึ้นห่มจีวรเฉวียงบ่าซบเศียรหมอบลงแทบพระบาทของพระศาสดาและกล่าวว่า พระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวก พระผู้มีพระภาคเป็นศาสดาของข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นสาวกพระพุทธเจ้าข้า ท่านก็คงจะรู้แหละนะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสถามทำไม ก็เลยไขข้อข้องใจของเหล่าบรรดาข้าราชการมหาอมาตย์พวกนั้น โดยการซบเศียรลงแทบพระบาทของพระพุทธเจ้าประกาศออกมาอย่างนั้นเลย ว่าตนเนี่ยเป็นสาวกของพระองค์ ประชาชนที่อยู่ที่นั้นทั้งหมดก็เป็นอันว่ารู้กัน ว่าใครเป็นสาวกใครเป็นศาสดานะครับ จากนั้นพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมทำให้พระเจ้าพิมพิสารและข้าหบดีน้อยใหญ่บรรลุเป็นพระโสดาบันกันมากมาย จากนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็ทูลบอกพระผู้มีพระภาคว่า เมื่อก่อนตนยังเป็นพระราชกุมารน่ะข้าพระองค์ได้ตั้งความปรารถนาไว้5อย่าง คือขอให้ได้เป็นพระราชา ขอให้พระพุทธเจ้าเสด็จมายังแว่นแคว้น ขอให้มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ให้ได้ฟังธรรม และได้รู้ทั่วถึงธรรมที่พระองค์แสดง บัดนี้ความปรารถนาต่างๆเป็นจริงแล้วพระเจ้าข้า น่าอัศจรรย์เหลือเกิน ภาษิตของพระองค์ไพเราะแจ่มแจ้งนัก จากนั้นก็ได้ทูลนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าพร้อมภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารในวันพรุ่งนี้เช้า วันรุ่งขึ้น พระพุทธเจ้าก็เสด็จนำพระสงฆ์สาวกเข้าสู่เขตพระราชวัง รับภัตตาหาร พระเจ้าพิมพิสารท่านก็เป็นผู้ถวายภัตตาหารเองทั้งหมดนะครับ เวลาพระพุทธเจ้าฉัน ท่านก็จะเอามือประคองบาตรไว้ จนเมื่อพระองค์ฉันเสร็จจึงเอามือออก คือเลื่อมใสศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก จากนั้นพระองค์ก็คิดว่าอยากจะถวายที่สักแห่งหนึ่งไว้สำหรับให้พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์ได้ประทับอยู่ ท่านก็คิดนะครับว่าจะให้อยู่ที่ไหนดีที่เป็นรมณียสถานร่มรื่น กลางวันเนี่ยคนไม่พลุกพล่านวุ่นวาย กลางคืนเงียบสงัด แต่ในขณะเดียวกันก็มีถนนหนทางไปมาสะดวกไม่ไกลไม่ใกล้เกินไป คิดไปคิดมาก็เห็นว่า เอ๊ะ เราเนี่ยมีสวนอยู่แห่งหนึ่ง ชื่อเวฬุวัน เหมาะมากสวนแห่งนี้เป็นสวนไผ่ เหมาะที่เราจะถวายให้เป็นอาราม จึงได้ถวายสวนเวฬุวันนั้นให้เป็นอารามแก่ภิกษุสงฆ์อันมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงรับ นับว่าเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาเลยนะครับ วัดเวฬุวันเนี่ยเป็นเปรียบเสมือนฐานทัพในยุคแรกๆของพุทธศาสนา คือถือเป็นคุณูปการของพระเจ้าพิมพิสารที่มีต่อพระศาสนา นอกจากการถวายวัดเป็นครั้งแรกแล้วเนี่ย พระองค์ก็ยังเป็นจุดเริ่มต้นของการอุทิศแผ่ส่วนกุศลอีกด้วยนะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า เมื่อถวายวัดเสร็จเรียบร้อย ตกกลางคืนมา ได้มีเสียงโหยหวนน่ากลัวมากดังทั่วพระราชวัง มีเพียงพระองค์ที่ได้ยิน จนขนลุกขนพองนอนไม่หลับครับ พอเช้าเนี่ยก็รีบมาเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลเรื่องเมื่อคืนให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า มหาบพิตรอย่ากลัวเลย เสียงนั้นคือเสียงพวกเปรตที่เคยเป็นญาติของพระองค์แต่เก่าก่อน เขามารอรับส่วนบุญ แต่เมื่อวานพระองค์ถวายทานแล้วไม่ได้อุทิศให้ เขาจึงมาคร่ำครวญด้วยความผิดหวัง แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงแนะนำให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยอุทิศส่วนบุญไปให้ โดยคำอุทิศนี้เราก็น่าจะคุ้นหูกันดีนะครับที่กล่าวว่า อิทังเมยาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุยาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าจงมีความสุข ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลตั้งแต่นั้นมา พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านมีความรักเคารพต่อพระพุทธเจ้ามากนะครับ อย่างตอนที่เมื่อครั้งที่เมืองเวสาลีเกิดโรคระบาด ข้าวยากหมากแพง ได้ส่งคนมานิมนต์พระพุทธเจ้าให้ไปประทับที่นั่นเป็นการชั่วคราว เพื่อหยุดโรคระบาด ในตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นเรือที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคานั้น พระเจ้าพิมพิสารก็ตามไปส่ง เสด็จลงไปในน้ำเลยนะครับ เดินตามไปเรื่อยๆจนระดับน้ำเนี่ยถึงคอ จึงหยุดแล้วกลับขึ้นฝั่ง พระองค์เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นอะไรหลายอย่างนะครับในพระพุทธศาสนา ทั้งวัดทั้งประเพณีการแผ่ส่วนบุญ รวมไปถึงวันพระด้วยนะครับ วันพระที่เรารู้จักกันเนี่ย แต่เดิมเป็นประเพณีของนักบวชในศาสนาอื่น คือคล้ายๆกับว่าเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ มีวันขึ้น8ค่ำขึ้น15ค่ำแล้วก็แรม8ค่ำแรม15ค่ำ เดือนหนึ่งมี4วันวันละสัปดาห์ พวกปริพาชกอัญญเดียรถีเขาก็รวมตัวกันสนทนาธรรม พระเจ้าพิมพิสารท่านก็เห็นว่าพุทธเราเนี่ยก็ควรจะมีบ้าง จะได้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ แล้วก็จะได้เป็นโอกาสที่พุทธบริษัทจะได้ไปฟังธรรมที่วัดด้วย จึงมาทูลขอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตให้พระสงฆ์ประชุมกันเพื่อสนทนา หรือแสดงธรรมในวันนี้ด้วย ก็กลายเป็นวันพระอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระเจ้าพิมพิสารจะเสด็จลงอาบน้ำที่ท่าน้ำตะโปธา พอไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีพระสงฆ์กลุ่มนึง ท่านก็กำลังอาบน้ำอยู่เหมือนกัน พระเจ้าพิมพิสารท่านก็ยังไม่เสด็จไป คิดว่าจะรอให้พระท่านเนี่ยอาบให้เสร็จก่อน ด้วยความเคารพก็นั่งรออยู่อย่างนั้นนะครับ จนกระทั่งพลบค่ำ พระจึงพากันอาบน้ำเสร็จ จากนั้นพระองค์ก็เข้าไปอาบ อาบเสร็จปะแป้งปะอะไรเรียบร้อยแล้วกลับเข้าเมืองไม่ได้ครับทีนี้ ประตูเมืองปิด เพราะว่ามันค่ำมาก เลยเวลา จึงนั่งอยู่ตรงนั้นจนถึงเช้าครับ พอเช้าเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปเข้าเมืองนะครับ รีบไปหาพระพุทธเจ้าที่วัด พระพุทธเจ้าท่านเห็นท่านก็ถามว่ามหาบพิตรมีกิจธุระอะไรแต่เช้า ถึงได้มาทั้งที่แป้งยังอยู่ที่หน้าอยู่เลย พระเจ้าพิมพิสารท่านก็กราบทูลให้พระพุทธเจ้าทราบ พระพุทธเจ้าท่านก็ปลอบแสดงธรรมให้ฟังให้มีความรื่นเริงในธรรมกลับไป ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ ก็เป็นเหตุการณ์ให้พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติพระวินัยเรื่องการอาบน้ำของพระภิกษุสงฆ์ มีครั้งหนึ่ง ชายแดนเกิดการปั่นป่วน พระเจ้าพิมพิสารก็มีพระราชโองการให้อำมาตย์ผู้ใหญ่นั้นนำทัพไปดูแลความเรียบร้อย แต่ว่าทหารบางคน เหมือนจะไม่ใช่บางคนนะครับหลายคนอยู่มากเหมือนกัน กลัวบาปครับเลยหนีไปบวชพวกอำมาตย์ไปสืบดูก็ทราบว่าอ้าวพวกทหารพวกนี้เนี่ยพากันหนีไปบวชหมดนี่ จึงมากราบทูลให้พระเจ้าพิมพิสารพระองค์ก็ได้นำเรื่องนี้ไปถามอำมาตย์ผู้พิพากษาครับว่าบรรดาภิกษุที่บวชให้พวกทหารเหล่านั้นน่ะควรจะได้รับโทษเป็นประการใด พวกคณะอำมาตย์ผู้พิพากษาก็กราบทูลว่า ขอเดชะพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม พระอุปัชฌายะ ต้องถูกตัดศีรษะ พระอนุสาวนาจารย์ต้องถูกดึงลิ้นออกมา พระคณะปุรกะต้องถูกหักซี่โครงแถบหนึ่งพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าพิมพิสารได้ยินอย่างนั้นก็โอ้โหไม่ได้การละ ถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปพระสงฆ์จะเดือดร้อนเอา นี่อยู่ในเมืองของเราน่ะยังดีที่เราเป็นกษัตริย์ปกครองเป็นสัมมาทิฏฐิก็ไม่เป็นไร แต่ว่าถ้าไปอยู่ในเมืองอื่นที่พระราชาเขาไม่ได้ศรัทธาในศาสนาอย่างนี้น่ะจะเป็นเรื่องเอาได้ จึงไปเฝ้าพระพุทธเจ้าทูลขอว่า ขอพระองค์อย่าทรงบวชให้ข้าราชการเลยเพราะว่าถ้าขืนไปบวชคนของพระราชาสุ่มสี่สุ่มห้าก็จะเดือดร้อนเอาได้ พระเจ้าแผ่นดินที่ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยมีอยู่ อาจจะทำอันตรายต่อพระภิกษุแม้ด้วยเหตุเพียงเล็กน้อยได้ พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอนุญาตสั่งประชุมสงฆ์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายข้าราชการภิกษุไม่พึงให้บวชรูปใดให้บวชต้องอาบัติทุกกฎ จากเรื่องราวเหล่านี้ก็ทำให้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าพระเจ้าพิมพิสารน่ะท่านมีศรัทธาต่อพระศาสนามากขนาดไหน เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับคณะสงฆ์อันจะเป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองท่านก็ส่งเสริมอันไหนจะเป็นเหตุให้ลำบากเดือดร้อนท่านก็ช่วยแนะนำแก้ไข อย่างว่าแหละครับด้วยความที่ท่านเป็นพระโสดาบันและยังเป็นถึงกษัตริย์ที่ปกครองแคว้นใหญ่อีกจึงเป็นกำลังสำคัญที่ทำให้พระศาสนาของพระพุทธเจ้ามั่นคงและก็แข็งแรงพร้อมที่จะแผ่ขยายออกไปยังแคว้นอื่นๆเป็นเหมือนรังที่แข็งแรงของลูกนกที่คอยป้องกันลมฝนและสัตว์ร้ายต่างๆก่อนที่จะพร้อมกางปีกบินออกไปสู่โลกกว้าง ตั้งแต่พระพุทธเจ้าเริ่มอยู่จำพรรษาที่วัดเวฬุวันโดยมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้อุปถากอยู่นั้นก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างเลยครับเกิดขึ้นมากมาย ถ้าจะไล่ตามไทม์ไลน์พรรษาแรกประทับที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันโปรดปัญจวัคคีย์ คำว่าพรรษาเนี่ยอย่าเพิ่งสับสนนะครับเพราะว่าถึงแม้ในเวลานั้นจะยังไม่ได้บัญญัติเรื่องการจำพรรษาก็จริง แต่พอถึงฤดูฝนพระพุทธเจ้าท่านก็จะพาพระสงฆ์สาวกประทับอยู่ประจำณที่ใดที่หนึ่ง ผมจึงขอเรียกว่าจำพรรษาเพื่อความเข้าใจง่ายนะครับ พอออกพรรษาท่านก็มาโปรดพระเจ้าพิมพิสารที่กรุงราชคฤห์ แล้ววัดแห่งแรกก็เกิดขึ้นและก็ได้พระอัครสาวกในช่วงเวลานี้ด้วยพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะจากนั้นท่านก็ไปโปรดพระญาติที่กบิลพัส แล้วก็กลับมาจำพรรษาที่สองที่วัดเวฬุวัน ในช่วงนี้ก็เริ่มมีการบัญญัติสิกขาบทต่างๆขึ้นพรรษาที่3ถึงมีการบัญญัติการอยู่จำพรรษาท่านก็อยู่ที่เวฬุวัน ออกพรรษาอาจจะไปที่อื่นบ้างเช่นเมืองเวสาลีเมืองสาวัตถีรับถวายวัดเชตวันจากอนาถบิณฑิกาเศรษฐีแต่ก็จะเสด็จกลับมาจำพรรษาที่นี่ทุกครั้ง จนถึงพรรษาที่4พอออกพรรษาถึงเริ่มไปจำพรรษาที่อื่นบ้างแล้วก็นานๆถึงกลับมาอีกทีก็พรรษาที่17แล้วก็พรรษาที่20ก็เป็นอันว่าวัดเวฬุวันที่พระเจ้าพิมพิสารสร้างถวายนี้ พระพุทธเจ้าทรงประทับจำพรรษาที่2ที่3ที่4ซึ่งเป็นช่วงระยะเวลาแห่งการประดิษฐานพระพุทธศาสนาให้ตั้งมั่นในชมพูทวีป พระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระอรหันตสาวกก็ทรงทุ่มเทจนพระพุทธศาสนาสามารถตั้งมั่นอย่างรากลึกสถิตสถานแผ่กิ่งก้านสาขาไปสู่ปริมณฑลด้านกว้างในชมพูทวีป พระเจ้าพิมพิสารนั้นท่านก็ทรงมีมเหสีสององค์ด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นคือพระนางเขมา พระนางเขมานั้นเป็นผู้หญิงที่สวยมากและพระนางก็หลงในรูปของตนมากเหมือนกันวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่บำรุงบำเรอร่างกายผิวพรรณ วัดวาศาสนาเนี่ยไม่เอาละไม่กล้าแม้กระทั่งไปฟังธรรมที่วัดเวฬุวันเพราะกลัวครับ กลัวพระพุทธเจ้าครับกลัวว่าเดี๋ยวไปเนี่ยพระองค์ก็จะเทศตำหนิร่างกายว่าเป็นของไม่งามอย่างนั้นอย่างนี้อีกพระองค์เนี่ยชอบเทศอย่างนี้อยู่เรื่อยนางก็ไม่ชอบพระเจ้าพิมพิสารท่านก็หวังดีอยากจะสงเคราะห์ จึงทำอุบายนะครับให้นักประพันธ์เนี่ยมาแต่งเป็นบทกลอนเป็นเพลงพรรณนาความงามของวัดเวฬุวันแล้วก็เอามาร้องให้นางได้ยินทุกวันว่าแม้วัดเวฬุวันน่ะสวยงามอย่างนั้นอย่างนั้นดุจสวนนันทวันอันเป็นที่รื่นรมย์ของท้าวสักกะ ใครเกิดมาแล้วไม่ได้ไปดูก็เสียดายลูกในตาว่าอย่างนี้วันแล้ววันเล่านางก็เริ่มเกิดอยากจะไปชมไปดูบ้างแต่ว่า มีข้อแม้ว่าถ้าจะไปต้องไปในวันที่พระพุทธเจ้าท่านไม่อยู่ พอได้โอกาสก็ไปขออนุญาตพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็ให้ไปเลยนะครับขึ้นวอทองไปพร้อมเหล่าข้าทาสบริวาร คือนางคิดว่าวันนั้นพระพุทธเจ้าไม่อยู่ พอไปถึงแล้วเนี่ยก็เที่ยวเดินดูบรรยากาศแหมสงบเหลือเกินร่มรื่นเป็นสวนไผ่ดารดาษไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสกำลังแย้มบานมีหมู่ผีเสื้อพวกผึ้งเนี่ยบินคลอเคลียนกยุงก็มากสวยงามแต่สงบนางก็เดินไปเรื่อยๆ ก็เผอิญเดินไปทางพระคันธกุฎีก็ไปเห็นพระพุทธเจ้านั่งอยู่ พระฉัพพรรณรังสีก็พุ่งออกโดยรอบเป็นแสงนวลอ่อนๆสวยงามเหลือเกิน ทีนี้ข้างที่ประทับนะ เห็นมีหญิงคนหนึ่งถือพัดนั่งหมอบอยู่สวยมากสวยจนพระนางเขมาเนี่ยละอายว่าโอ้เราน่ะมัวแต่คิดว่าเราสวยเราสวยแต่พอมาเทียบกับผู้หญิงคนนั้นน่ะมันกลับอยู่คนละฟากทวีปสวยงามเหลือเกินผู้หญิงคนนั้นเนี่ยดูปากดูมือดูผิวเกินพรรณนาท่านก็ดูก็พิจารณาไป ไม่นานนะครับ หญิงคนนั้นก็เริ่มแก่ลงแก่ลง ผิวก็เริ่มยาน หนังเนี่ยก็เหี่ยว กลายเป็นคนแก่ไปต่อหน้าต่อตา และสุดท้ายเนี่ยก็ล้มลงนอนหายใจพะงาบพะงาบฟันหลุดออกต่อหน้าต่อตาพระนาง พระนางก็เกิดความสลดสังเวชเหลือประมาณในขณะนั้นเลยนะครับ ปลงตกคิดว่าโอ้โหขนาดหญิงผู้ที่งามกว่าเราตั้งร้อยเท่าพันเท่าเนี่ยยังถึงความเสื่อมทรามเห็นปานนี้ แล้วเราล่ะ เราเป็นใครกันถึงจะพ้นจากสภาพอย่างนี้ไปได้ พอคิดได้อย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็แสดงธรรมให้ฟัง จนในที่สุดก็บรรลุธรรม ขอพระเจ้าพิมพิสารออกบวช พระเจ้าพิมพิสารท่านก็อนุโมทนาอนุญาตให้บวช และในเวลาต่อมาท่านก็ได้รับเอตทัคคะ คือเป็นผู้มีปัญญามากในฝ่ายภิกษุณีครับ นับว่าพระเจ้าพิมพิสารได้ช่วยชักจูงให้นางได้พบกับแสงสว่าง ถ้าไม่ได้พระองค์แล้วเนี่ยป่านนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ พระเจ้าพิมพิสารนอกจากจะเป็นกษัตริย์ผู้ทรงธรรมแล้ว ท่านก็เป็นเสมือนกัลยาณมิตรให้กับชาวเมืองมคธด้วยนะครับ เวลามีแขกบ้านแขกเมืองมาทำธุระอะไรเสร็จ สิ่งที่ท่านทำเป็นประจำเลยก็คือทรงแนะนำให้ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วย หรือไม่ก็พาไปเฝ้าเลยก็มี นับว่าเป็นการมอบขุมทรัพย์อันหาค่าไม่ได้ให้แก่เขา ทำให้เขาเนี่ยมีดวงตาเห็นธรรม เหมือนเพื่อนของท่านที่ชื่อพระเจ้าปุกุสาติ เป็นพระราชาต่างเมือง แต่ไม่เคยเห็นหน้ากัน พระเจ้าพิมพิสารท่านก็ได้ทรงส่งมอบสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในเมืองราชคฤห์ส่งไปให้ คือจารึกคำสดุดีพระรัตนตรัยว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกทรงมีกิตติศัพท์อันงามอย่างนั้นอย่างนี้ พระธรรมพระสงฆ์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีปฏิบัติอานาปานสติ ท่านก็จารึกใส่ไปในแผ่นทอง แล้วก็ใส่ในหีบหลายชั้น ส่งข้ามเรือไป พอพระเจ้าปุกุสาติได้รับก็เอามาเปิดอ่าน พอเปิดอ่านเท่านั้นแหละครับ ได้ยินคำสดุดีพระรัตนตรัย ก็ปิติเป็นพ้นประมาณครับ แล้วก็อ่านจนจบเลยวิธีการปฏิบัติอานาปานสติก็เลื่อมใสอยากจะปฏิบัติ พอปฏิบัติเนี่ยท่านก็บรรลุจตุตถฌานครับ บรรลุฌานสี่ ต่อมาเนี่ยก็ทิ้งราชสมบัติออกบวชทั้งๆที่ยังไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าเลย ภายหลังก็ได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้บรรลุธรรมในที่สุด มีครั้งหนึ่งครับ พระเจ้าพิมพิสารน่ะท่านเป็นฤาษีดวงทวาร ต่อมาเป็นหนักเข้า เวลานั่งนานๆฝีก็จะชอบแตก แตกแล้วก็จะเป็นเลือดไหลเปื้อนผ้าอยู่เรื่อย จนกระทั่งพวกนางสนมน่ะพากันซุบซิบพูดถึงในเชิงหยอกล้อนะครับว่าแหมพระราชาของพวกเราน่ะ เวลานี้ทรงเป็นประจำเดือนกับเขาด้วย สักพักพระองค์ก็อาจจะตั้งครรภ์ <laughs> ถ้าผู้ชายได้ยินผู้หญิงมาพูดให้อย่างนี้บ้างนะ ทั้งโกรธทั้งเขินทั้งอายนะครับ พระเจ้าพิมพิสารก็เช่นเดียวกัน แต่ท่านก็ไม่ได้โกรธอะไร เพียงแต่เขินอายมาก จะทำยังไงดี ก็เลยไปปรึกษากับลูก ตอนนั้นเจ้าชายอภัย ว่าพ่อน่ะเป็นฤทธิ์สีดวงเลือดไหลเปื้อน อายพวกนางสนม ให้เจ้าหาหมอเก่งๆมารักษาพ่อที เจ้าชายอภัยที่เป็นพระราชโอรสท่านก็บอกว่า ท่านมีหมอประจำตัวที่เก่งมากคนหนึ่งชื่อว่าชีวกะ เดี๋ยวให้นายชีวกะเนี่ยมาลองรักษาดูพระราชาก็อนุญาต ปรากฏว่าพอท่านชีวกะมารักษาก็สามารถทำให้โรคริดสีดวงเนี่ยหายขาดได้ด้วยการให้ยาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นครับถือว่าเป็นหมอที่เก่งมากในยุคนั้นเลยพระเจ้าพิมพิสารท่านก็พอพระทัยต่อมาก็ทรงแต่งตั้งให้เป็นหมอหลวงประจำราชสำนักแล้วก็เป็นผู้ที่คอยดูแลพระพุทธเจ้ากับคณะสงฆ์อีกด้วย มเหสีของพระเจ้าพิมพิสารนอกจากพระนางเขมาที่ภายหลังได้ออกบวชเป็นภิกษุณีไปแล้วนั้นเนี่ย ก็ยังมีอีกคนนึงครับนั่นก็คือพระนางเวเทหิ เป็นน้องสาวของพระเจ้าปเสนทิโกศลแห่งแคว้นโกศล พระนางเวเทหินี้ภายหลังก็ได้ให้กำเนิดพระราชโอรสชื่ออาชาติศัตรู อาชาติศัตรูราชกุมารนี้นะครับภายหลังก็ได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาแล้วก็ได้รวมแคว้นต่างๆเข้าด้วยกันทำให้แคว้นมคธกลายเป็นรัฐใหญ่เป็นเมืองมหาอำนาจมากที่สุดในช่วงหลังพุทธปรินิพพานแล้วก็ท่านก็ได้เป็นกำลังหลักในการช่วยทำนุบำรุงพุทธศาสนาต่อจากพระราชบิดา รวมไปถึงเป็นผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งอีกด้วยนะครับแล้วก็พระเจ้าอาชาติศัตรูคนนี้เองเลยครับที่เป็นสาเหตุให้พระเจ้าพิมพิสารต้องสวรรคต คือได้ทำปิตุฆาตฆ่าพ่อตัวเองรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเพื่อนๆก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะครับในพระไตรปิฎกก็มีเขียนไว้อย่างละเอียดในเว็บไซต์อะไรต่างๆก็มี แต่ถ้าไม่อยากไปนั่งอ่านเองอยากจะฟังผมเล่าในสไตล์แบบช่องนิทานนกฮูกแบบนี้ ก็เอาไว้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังต่อจากตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้ผมเล่าไม่ไหวละหมดพลังมาก สำหรับเรื่องราวของพระเจ้าพิมพิสารก็ต้องขอพักไว้ก่อนแล้วสัปดาห์หน้าผมจะมาเล่าต่อ วันนี้ผมต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย